สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับ ตอนนี้อยู่กับผมช่อง Frang.com นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว Memo DL05 นะครับ เป็นพัดลมระบายความร้อน ตัวใหม่ของทาง Memo DL05 เลยนะครับ ตอนนี้ก็มี 06 แล้ว แต่ผมไม่รู้ว่าตัวไหนมาก่อนกันเนาะ ก็วันนี้ผมมารีวิว DL05 ให้ดูก่อนละกัน ภายในกล่องนะครับ ก็จะมีสายชาร์จ แล้วก็เจ้าตัวพัดลมตัวนี้เลย DL05 นะครับผมจะเปิดให้ดูแล้วกันนะครับ ไอกรณีที่แบบสั่งช่วงนี้นะครับ จะไม่เป็นสวิตช์ on off นะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ ปุ่มกดให้ผมให้ดู กล้องก่อนกล้องมันโฟกัสนี่นะครับ จะเป็นปุ่มกด กดหนึ่งครั้ง ก็คือกดได้แค่ครั้งเดียวนะครับ กดครั้งต่อไปก็จะเป็นปิดนี่ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วน สายชาร์จนี่ยาวนะครับ ยาวจริง ยาวเดี๋ยวผมถอดให้ดูแล้วกันที่หลังแล้วกันนะครับ ส่วนตัวพัดลมเนี่ย สีสันสวยงามตามท้องเรื่องเลยนะครับผมสวยเหมือนเดิม ก็พอๆกับ Black Shark เลย แต่ถ้าว่าผมจะเอา Black Shark มาเปรียบเทียบไปดูแล้วกันเนาะมาดูกันเลยนะครับ ปั๊บนี่ Black Shark Fan Cooler 2 Pro กับ Memo DL05 นะครับสำหรับผมว่าอุ้ย15 องศาแล้ว อันนี้ไม่ได้เปิดแอร์นะครับ ห้องแบบร้อนๆเลย เฮ้ย อันนี้คือ freeze นะ ไม่ใช่ frozen เมื่อกี้เปิดค้างไว้นะครับ อันนี้ผมเพิ่งเปิดนะ ก็รอหน่อยสักพักหนึ่ง ก็อูลงไป 15 เลย แรงมาก แรงจริง ส่วนตัวนี้นะครับ ก็ อุณหภูมินี้ลงไปพอๆกับ Black Shark เลยนะครับสำหรับ Black Shark โหมด1นะ โหมด freeze ส่วน frozen อันนี้น่าจะสู้ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันปรับได้แค่ครั้งเดียว ปรับได้แค่ปุ่มเดียวครับ ก็คือกดครั้งเดียวแล้วคือปรับ โอ๊ยพูดไม่เหมือน <laughs> ไม่ถูกนะครับ ก็นี่นะครับ ประมาณนี้ อันนี้ลงละ อันนี้ลงละ ถ้าว่าผมว่าสีสันความสวยงามนะครับ ผมให้เจ้าตัว Black Shark นะครับ ก็อย่างว่าเนาะตามราคา ถ้าใครงบไม่แรงมาก งบแบบ กลางๆ ก็เอาตัวนี้ดีกว่านะครับ หรือไม่ก็เอาตัวแบบ 0201 ของ Memo DL ก็ได้นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็คือสำหรับคนที่แบบอยากมีไฟ อยากมีวัดอุณหภูมิก็เอาตัวนี้เลยนะครับ 05 ตัวนี้นะครับมีไฟ LED พร้อมทุกอย่างเลยนะครับ ก็ที่วัดอุณหภูมิด้วย แต่ข้อเสียนะครับ ก็คือจะแบบถ้าไปเล่นที่ร้อนเนี่ย อุณหภูมิอาจจะลดไม่ดีพอเท่า Black Shark นะ เพราะ Black Shark มันปรับ frozen ได้ มันมี 2 โหมดนะครับ มีแอปพลิเคชันด้วย ส่วนตัวนี้นะครับ Memo ก็ไม่มีแอปพลิเคชัน เป็นแค่ปุ่ม on กับ off นะครับ ก็คือกดปิด ส่วนที่ใครที่สั่งก่อนหน้านี้นะครับ จะเป็นแบบ on off นะครับ แบบนี้เลยตามรูปแบบนี้ ถ้าใครที่มาแบบผมตอนหลังนะครับ ก็จะได้เป็นแบบนี้ เขาบอกว่าผมถามทางร้านแล้วนะครับ เขาบอกว่ากำลังปรับปรุงรูปแบบอยู่ ก็คือเป็นแบบปัจจุบันแบบผมที่ผมใช้อยู่นะครับ แล้วข้างหลังตอนแรกมันจะเป็นสีขาว ตอนนี้เป็นสีดำแล้วก็มีน็อตมี4ตัวตาม4ตำแหน่ง แล้วก็มีลายโอ้เท่ขึ้นเยอะเลยนะครับ แล้วส่วนอันนี้ก็ยืดได้2ฝั่งเหมือนเดิมนะครับ ไม่เหมือน02นะครับ ยืดได้2ฝั่งแล้วก็มียาง ผมโฟกัสให้ดูก่อนยางประมาณนี้นะครับ นี่ มีสัตว์มีหยัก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 ด้วยนะครับ สองฝั่งเลย ก็คือเกาะโทรศัพท์ได้ตอนไม่ถอด ตอนถอดเคสนะครับ จะเกาะดีมาก แต่ถ้าใครเคสหนามากก็จะลำบากนิดนึงนะ แต่ก็เกาะได้แหละ แต่ก็ต้องดูขนาดเคสด้วยนะครับ ดูสีสันก็ อันเนี้ยจะโอ้โหผมว่า Black Shark เย็นกว่าตอนนี้ โอ้จับจับจับอย่างนี้เอานิ้วจับข้างหลังดู 15 องศาแล้วโอ้เย็นเจี๊ยบเลย โอ้ไม่ได้เปิดแอร์เนี่ย ก็นะครับ อุณหภูมิที่ผมทำ top speed ได้ตัวเนี้ยอยู่ที่ 17 ถึง 20 ในอุณหภูมิห้องปกติปกติเลยนะครับ แบบ ไม่มีแอร์มีพัดลมแบบนั่งร้อนๆเนี่ยนะผมนั่งรีวิวผมก็นั่งร้อนๆอยู่เนี่ยนะครับ เพราะว่ามันต้องการเสียงเงียบๆเนาะ ฟังเสียงพัดลมของ Memo DL05 ก่อนนะครับ คือเสียงมันแบบเบามากเลยนะครับเพื่อนๆ มันเบาจริงนะครับ ส่วนการไล่เฉดสีไฟนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ มี 3 ระดับ 1 2 3 มี 3 จุดนะครับ ก็คือเหมือนจะไล่จากตรงนี้ก่อน แล้วก็ไล่วนไปอย่างนี้นะครับ ให้มันไหนนะ เพื่อนๆดูได้เลยนะครับ ส่วนแล้วก็มีอย่างอื่นอีกนะครับ ที่ผมได้มานะครับ ก็จะเป็นนี่ สายชาร์จเกมเมอร์นะครับ แบบด้านข้าง เดี๋ยวผมค่อยที่หลังแล้วกันเนาะ แล้วก็นี่ด้วยนะครับ เขาเรียกว่าอะไรเลย <laughs> ถุงมือถุงนิ้วมือนะครับมันก็ไว้เล่นเกมนะครับถ้าจะประมาณนี้เนาะเขาก็มารีวิว นะครับ สินค้าก็ประมาณนี้ ตั้งให้ดูตั้งให้ดู ลงมา 17 แล้วนะครับ นี่ เย็นเย็นดูมีไอน้ำผมโฟกัสก่อนโฟกัสแล้วดู นี่วาดไอน้ำได้เลย นี่จึ๊บโอ้โห ส่วน <laughs> Black Shark แม่งไป 15 แล้วแม่ง freeze นั่นระดับ freeze ไม่ใช่ frozen นะ Black Shark กับฟูฟูบูเย็นเย็นเย็น เย็นเจี๊ยบเลย นะครับ ตัวนี้ผมน่าจะใช้ได้2เครื่องเลยแหละครับนะ ก็ประมาณนี้เนาะก็ขอจบคลิปเพียงรีวิวการรีวิวเพียงเท่านี้ สำหรับใครที่อยากจะซื้อเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ ใต้ล่างคลิปมาให้ละกันนะครับผมก็ ราคานะครับ ผมว่าคาดประมาณสัก 429 บาทนะครับ ประมาณนี้เนาะผมไม่แน่ใจราคาเดี๋ยวผมจะ ทิ้งลิงก์ใต้ล่างคลิปให้อีกทีนึงละกันนะครับผมถ้าสั่งรวมทุกเซตนะครับ ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นนะครับ ถึง1กรก ถึง 31 กรกฎาคมนะครับนี่เดือนนี้เดือนอะไรเอ่ย เดือนกรกฎาคมนะครับเขาจะมีให้เก็บโค้ดนะครับผม ลดประมาณสัก 30% นะครับ น่าจะใช่แหละ 30-15% ผมไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะ ก็ลดไปเยอะเลยนะครับผมก็ไปสั่งซื้อกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์และ ให้เพื่อนๆไปสั่งได้เลยนะครับไอ้ Black Shark รอบที่แล้วผมลืมทิ้งลิงก์ไว้ให้เนาะก็นี่นะครับ ขอฝากจบเพียงคลิปเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับ Memo DL05 ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ